สามสิบสองแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบแปดสิบแปดสิบแปดหกสสามดสองสกแดห้าสบปดแปดหกปดสสสองแปด้าสิบกปดหนึ่งปปดห สิบแปดแปดสี่สามสิบสองแปดแปดหกสิบสี่แปดหกปดสายี่แปดสอดปดแปิบแปปดสีาสองแปดสายี่ปดสองสิบหกปดิบสอง i